นะคะ ขออภัยค่ะ
ค่ะมีแผนเค
หนึ่งร้อยยี่สิบตามใบรายการ
ค่ะ แผน เค เอ มีด้วยกับ Civic FC นะ ราคา สามแสนสี่หมื่น บาท
มีไหมคะ
เปิดราคาเลยค่ะ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ
เปิดราคาเลยไหมคะหนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านกับบาสามแสนสี่หมื่นสองพันเปียสามสองที่ลานประมูลสามแสนสี่หมื่นสองพันสิบไปแล้วค่ะไปไปแล้วค่ะสามสิบราคาตอนนี้สามแสนสี่หมื่นหกพันเปียที่ลานประมูลค่ะสามสี่หกที่ลานประมูลสตอกกับมีราคามาใหม่เลยค่ะสามสี่หกสิบแปดเปียสามสิบแปดสิบสองไปแล้วค่ะสามห้าสองราคาตอนนี้สามแสนห้าหมื่นสองพันสิบไปแล้วค่ะสามห้าสี่ที่ลานค่ะสามแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันไปแล้วค่ะสามห้าแปดหกศูนย์หกสองที่ลานค่ะสามแสนห้าหมื่นสองพันสามแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหกพันแปดไปแล้วค่ะเจ็ดสิบสองพันไปแล้วค่ะสี่พันออนไลน์ค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันออนไลน์นะหกพันแปดพันไปไปสุดที่ลานค่ะสามแปดสองที่ออนไลน์ค่ะสามแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันสามพันหกที่ลานค่ะสามแสนห้าหมื่นหกพันสามแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดพันไปแล้วค่ะเก้าศูนย์ที่ลานค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทสามแสนเก้าพันนับหนึ่งสามแสนเก้าพันนับสองสองพันออนไลน์ค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหกพันที่ลานเสื้อขาวค่ะสามเก้าหกที่ลานประมูลนะคะสามแสนเก้าหมื่นหกพันสามเก้าแปดสี่สามบาทไปแล้วค่ะสองพันสี่พันหกพันที่ลานค่ะสี่แสนหกพันแปดพันไปแล้วค่ะสี่สามแปดพันให้ลานเสื้อขาวหนึ่งหมื่นรับไปแล้วค่ะสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ที่ลานค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองหกพันที่ออนไลน์ค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สองสี่ศูนย์ค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทออนไลน์แปดพันรับไปแล้วค่ะสองศูนย์ออนไลน์ค่ะสี่แสนสองหมื่นบาทสี่แสนสองพันนับหนึ่งสองพันที่ออนไลน์ค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นสองพันนับสองสี่แสนสองหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์สองสี่ศูนย์ค่ะนับ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน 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 ออนไลน์เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
สามไข่ค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท ที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ไปหมายเลข สามศูนย์สองสี่ศูนย์ สามศูนย์สองสี่ศูนย์ ประมูลได้ในราคา สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ